สวัสดีค่ะ พบปะเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันเสาร์ตอน 6 โมงเช้ากับช่องสบายสบายสไตล์เจ๊นันนะคะ วันนี้พิเศษนะคะ สวัสดีเช้าวันลอยกระทงนะคะ วันที่ 31 นะคะ เดือนตุลาคมเป็นวันลอยกระทงนะคะ วันนี้เจ๊นันก็ มา พบปะเจอเพื่อนๆนะคะ พร้อมความสุขนะคะ แล้วก็คำอวยพรดีๆจากเจ๊นันนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เจ๊นันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้ามากดติดตามเจ๊นันแล้วใจเย็นๆรอเจ๊นัน3วันนะคะ แล้วเจ๊นันจะกลับไปหาทุกบ้านนะคะ วันนี้เจ๊นันก็จะมาพูดเกี่ยวกับประเพณีวันลอยกระทงของไทยเรานะคะ ก็คือเป็นประเพณีที่สืบสานมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ รุ่นปู่ย่าตายายเราหรือว่าบรรพบุรุษเรานะคะ เพื่อนๆถามว่าประเพณี วันลอยกระทงมีเพื่ออะไรนะคะ มีเพื่อนะคะเรา ขอขมาแม่พระคงคานะคะซึ่ง1ปีขึ้นมานะคะ ถ้า เราได้ล่วงเกินแม่พระคงคาลงไปบ้างสำหรับคนที่อยู่ในแม่น้ำลำคลองใกล้แม่น้ำลำคลองเราอาจจะไปหรือว่าเราไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวไหนเราอาจจะปัสสาวะลงไปบ้างหรือว่า ถุยน้ำลายหรือทำสิ่งไม่ดีกับแม่น้ำคงคาถึงปีเราก็ไปขอขมาท่านนะคะ ซึ่งจะตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 นะคะ พระจันทร์จะเต็มดวงนะคะ วันนั้นเราก็จะไปขอขมาแม่พระคงคากันนะคะ เชื่อกันว่านะคะวันลอยกระทงนะคะ การขอขมาแม่พระคงคา เป็นการที่ว่าเรานำสิ่งที่มันไม่ดีในชีวิตของเราได้ลอยไปกับกระทงนะคะ เพื่อนๆ แม่เจนันเคยบอกว่านะคะ การลอยกระทงก็คือการเอาทุกข์เอาโศกเราล่องลอยไปตามแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีข้อ บ่งบอกอยู่ว่าการลอยกระทงอย่าลอยในน้ำที่มันวนนะคะ เพื่อนๆ ให้ลอยในน้ำที่มันไหลไหลผ่านไปนะคะ ก็คือสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าทุกโศกโรคภัยของเรานะคะ มันก็จะได้ลอยตามน้ำไปนะคะ แต่ถ้าเราไปลอยในกระมังหรือลอยในโอ่งชีวิตเราก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่ที่เก่าที่เดิมนะคะ ก็คือมันไม่ไหลไปไหนสักทีนะคะ แล้วการลอยกระทงนะคะ ก็จะถือเคล็ดตรงที่ว่าให้เราตัดเล็บนะคะ ตัดเล็บลงไป ตัดปลายผมเราลงไปนะคะ แล้วก็ใส่สตางค์ไปเพื่อเป็นการขอขมาแม่พระคงคานะคะ แล้วก่อนเราจะลอยกระทงนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานว่า สิ่งใดที่มันไม่ดีในชีวิต1ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าขอเอาความทุกข์ความโศกทั้งหลายนะคะลอยไปกับกระทงนะคะ ฝากแม่น้ำคงคาไปนะคะ ฝากแม่น้ำคงคาให้ล่องลอยไปนะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆกลับคืนมานะคะ มันก็เป็นประเพณีของเรานะคะ ซึ่งทำมาในทุกปีนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็กระทงก็จะมีด้วยกันหลากหลายแบบนะคะ แล้วก็มันเป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ จะเป็นกระทงใบตองนะคะ แล้วก็กระทงขนมปัง แต่นะคะ เจ๊นันจะย้ำนะคะว่าเพื่อนๆพยายามนะคะ อย่าใช้กระทงโฟมนะคะ เพราะว่ามันจะย่อยสลายยากนะคะ ทำเป็นกระทงขนมปังก็ได้นะคะ เพื่อปลาก็จะได้ทานตรงนั้นด้วยนะคะ ยังไงส่งลอยกระทงปีนี้นะคะ เจ๊นันก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็อายุมั่นขวัญยืน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ แล้วก็ใครไปลอยกระทงก็ลอยกระทงเผื่อเจ๊นันด้วยนะคะ ขอให้ทุกโศกโรคภัยลอยไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ทำ YouTube เจ๊นันก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทางช่องนะคะ มีคนติดตามเรือนแสนเรือนหมื่นเรือนพันเรือนแสนเรือนหมื่นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจริญก้าวหน้านะคะ มีรายได้เข้ามาทุกคนทุกบ้านทุกช่องนะคะ ใครที่กำลังท้อถอย ใครที่กำลังหมดหวังอยู่ ก็ขอให้ เลิกนะคะ แล้วก็กลับมามีความหวังนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่สดใสนะคะ เพราะว่า เย็นนี้เราจะต้องไปลอยกระทงกันนะคะ ก็ขอให้เอาความทุกข์ความโศกนะคะ ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังที่เพื่อนๆมีนะคะ ให้ลอยผ่านไปกับกระทงนะคะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ พรุ่งนี้เช้าเราจะเจอชีวิตใหม่นะคะ ความสุข ความสมหวังขอให้มั่งมีนะคะ สีสุขกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงคลิปนี้เจ๊นันก็ขอฝากเพื่อนๆไปลอยกระทงแทนเจ๊นันด้วยนะคะ เพราะว่าเจ๊นันไม่ได้ไปนะคะ เจ๊นันทำงานนะคะ ถ้ายังไงไปลอยที่ไหนมาแล้วก็คุยใต้คลิปมาให้เจ๊นันฟังบ้างนะคะ เจ๊นันก็ ขอสวัสดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊นันด้วยนะคะ บ๊ายบาย รักเจ๊นันน้อยๆ แต่รักเจ๊นันนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ บ๊ายบาย